แกเคยคิดไหมว่าการเรียนภาษาต่างประเทศมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย โดยเฉพาะตอนที่เราไปเที่ยวต่างประเทศ ลองคิดดูสิ แกไปถึงปารีส สิ่งแรกที่แกต้องทำคือสั่งครัวซอง Bonjour un croissant s'il vous plaît เห็นไหม ง่ายจะตายไป แล้วพอแกหลงทาง แกก็ต้องถามคนแถวนั้น Excusez-moi où est la Tour Eiffel นี่แหละแกได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสแล้ว การเดินทางมันบังคับให้เราต้องสื่อสาร เพราะไม่มีใครพูดภาษาไทยให้เราฟังตลอดเวลาไงล่ะ แกจะได้ฝึกฟัง ฝึกพูด แถมยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมไปพร้อม ๆ กันอีกด้วยนะ ลองนึกภาพว่าแกกำลังต่อราคาของที่ตลาดในกรุงเทพเป็นภาษาจีนกลาง 太贵了แพงไปแล้ว สนุกจะตาย จำไว้ว่าการเรียนภาษาจากการเดินทาง ไม่ได้หมายความว่าแกต้องพูดได้คล่องปร๋อตั้งแต่ครั้งแรก แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สัมผัสภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญที่สุดคือการกล้าที่จะพูดออกมา ถึงแม้จะผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ สรุปง่ายๆ คือ ออกเดินทางซะ แล้วภาษาจะตามแกไปเอง